ต้อนรับ Bentley นะครับ สไลด์ถึงร้านเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับอดใจรอครับสักครู่เดียวครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับต้อนรับ Bentley GT นะครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับในส่วนของจอ Android Tesla นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ Air f a d ถึง สอง เดือนจริงครับ ตัวนี้ครับ เพิ่มในส่วนของลำโพงครับ ชุดหน้า Voce three way ครับ ในส่วนคู่หลังครับ Voce นะครับ ให้ mid bass ทรงพลังครับ เพิ่มกล้องรอบคันครับ สามร้อยหกสิบองศา ทรีดี Pro ตัวใหม่ล่าสุดครับ โอเคครับ เสียงสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียว ในส่วนของแผงประตูนะครับ Audison voce นะครับ ลงเรียบร้อยแล้วครับ พร้อม damp Ground Zero ด้วยครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ Audison voce ครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับในส่วนของกล้องด้านหน้านะครับ วิวสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Bentley GT เป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android Tesla นะครับ มาอย่างต่อเนื่องจริงครับ คันที่แล้วนะครับ เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากสปปลาวนะครับ คันนี้จะเป็นพวงมาลัยด้านขวานะครับ นะครับ จอ Android Tesla ครับ นะครับ ก็สามารถนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้เลยครับ นะครับ เพิ่มแรง speed นะครับ แรงลมนะครับ อากาศหมุนวนภายนอกนะครับ ภายในนะครับ auto ไล่ฝ้านะครับ ได้หมดเลยครับ โอเคครับ รองรับการใช้งานครับ Google Map ขนาดใหญ่โตทีเดียวครับ มาพร้อมกับหน้ากากนะครับ เข้ารูปคอนโซลสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ แผนที่นำทางครับ ความบันเทิงครับ YouTube ครับนี่ครับ มีทุกคอนเทนต์เลยครับ ก็สามารถนะครับ split screen ได้ครับ แบ่งได้สองหน้าจอครับ ข้างบนนะครับ Google Map ข้างล่าง YouTube นะครับ เลื่อนเต็มจอได้เลยครับ รองรับการใช้งานจาก เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ
New enemies.
นะครับ ขยายใหญ่ได้เลย ครับ
I'm done running from my past.
เต็มจอเลยครับ ใหญ่สะใจจริงครับท่านผู้ชมครับ
Who the hell is that guy?
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ เรียกว่า Google Play Store นะครับ โอเคครับ
Black Widow's multi-layered and, you know, motive.
โอเคครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงครับ YouTube ครับ Audison voce three way ครับ โอเคครับ สักครู่เดียวครับ
When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me thrill, it's only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, take me, thrill me, hold me, bear me, ease me. You have a way with me.
โอเคครับ เดี๋ยวฟังแนวครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงครับ YouTube ครับ
Keep on falling.
Audison voce ครับ
And alone with you. Sometimes I love you. Sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, and times I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. And I keep on falling in and out of love with you. I never lost someone the way that I love you. I'm falling. I'm falling.
โอเคครับ ฟังอีกแนวครับ ในส่วนต่อไปครับ กล้องรอบคันครับ สามร้อยหกสิบองศา ทรี ดี Pro ครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ โอเคครับ ถอยหลังครับ สามร้อยหกสิบองศาครับ มาพร้อมกับ iDrive นะครับ สามารถนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ทุกมุมมองครับ ปลอดภัยและแม่นยำจริงครับ นะครับ เราสามารถเช็คได้เลยครับ สาม ดี ครับ รอบคันเลยครับ เช็คสิ่งกีดขวางรอบตัวรถนะครับ ได้ทุกมุมมองจริงครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างได้หมดเลยครับ นะครับ แบบ widescreen นะครับ มุมประชิดกว้างนะครับ ประชิดแคบนะครับ เวลาจะจอดเข้าฟุตบาทนะครับ โอเคครับ อ่า เข้าเกียร์ P นะครับ เราก็จะออกจากที่จอดรถนะครับ ผมจะมีสวิตช์ไว้นะครับ สามารถนะครับ เช็คได้เลยครับ จะออกจากที่จอดรถครับ มีสิ่งกีดขวางบริเวณตัวรถหรือเปล่านะครับ ปลอดภัยไร้กังวลครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเคครับ Bentley คันนี้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มีบริการสไลด์กลับถึงบ้านลูกค้าครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ